เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมธาราสายไหม กรุงเทพมหานคร ได้เกิดภาพมหาปิติสุขขึ้นอีกครั้ง เมื่อได้มีท่านชายผู้มีบุญ ได้ศรัทธาตั้งมั่นที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ตั้งใจบวชทดแทนคุณบิดามารดา และต้องการใช้เวลาฝึกฝนอบรมตนเอง เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองได้ตัดสินใจบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในวันนั้นได้มีคณะเจ้าภาพ พร้อมด้วยผู้ปกครอง มาร่วมพิธีตัดปอยผมให้กับธรรมทายาท ยังความปลาบปลื้มปิติ มาสู่พ่อแม่และคณะญาติมิตรทุกท่านค่ะ บางท่านเล่าว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสร่วมพิธีกรรมเช่นนี้ได้มาสัมผัสแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์ สงบ เป็นระเบียบ เรียบร้อย ไม่วุ่นวาย และในโอกาสนี้ คณะพระภิกษุสงฆ์ได้ทำพิธีปลงผมให้กับเหล่าธรรมทายาท เพื่อเป็นเกียรติประวัติครั้งสำคัญของเหล่าธรรมทายาท และเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งการปลงผมนั้น ซึ่งการปลงผมนั้นสำคัญ เพื่อแสดงตนว่าเป็นผู้ปรารถนาพ้นจากเพศคฤหัสถ์และเป็นการตัดความกังวล และเป็นการตัดความกังวล ความห่วงใย เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเส้นทางธรรม สายตาแห่งความรักและความภาคภูมิใจของผู้ปกครอง ที่มองดูลูกชายผู้กำลังจะเตรียมตัวเข้าสู่เพศสมณะต่อไป จากนั้นนาคธรรมทายาททุกท่านได้ประกอบพิธีขอขมาผู้ปกครอง โดยก่อนจะประกอบพิธีขอขมา ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำถวายบาตร โดยมีกัลยาณมิตรภัควัฒน์ ทิติวัฒน์เมธา และกัลยาณมิตรอุไรวรรณรุ้งพลาย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้ขอขมาผู้ปกครอง ในความผิดพลาดที่เคยล่วงเกินต่อบิดา มารดาและญาติมิตร เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของกาย วาจาใจ พร้อมกันนี้ผู้ปกครองก็ได้มอบบาตรและผ้าไตรแด่นาคธรรมทายาท นำมาซึ่งความปลื้มปิติของผู้ปกครอง โดยนาคธรรมทายาทจะเข้าพิธีบรรพชา และเข้าพิธีอุปสมบทในวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโคกจ้าลา สายไหม กรุงเทพมหานครค่ะ
ที่อยากมาบวชที่นี่ก็อยาก อยากปฏิบัติให้พ่อแม่ครับ อยากเอาบุญให้พ่อแม่แล้วก็ตัวเองครับ ก็ไม่เคยมาบวชแบบนี้ครับ การปฏิบัติก็รู้สึกว่า ก็ก็ดีครับ ไม่เหมือนที่เคยบวชมาครับ ครับผม แตกต่างก็ที่นี่จะเคร่งกว่านะครับ <laughs> อย่างนั่งสมาธิความเป็นระเบียบเป็นหลักครับ รักษาศีลกับนั่งสมาธิเนี่ยแหละครับทำให้เรานิ่งขึ้นครับ มีสติสมาธิมากขึ้นกว่าเดิม มีช่วงที่ผมเกเรด้วยครับ มาอยู่ที่นี่ก็รู้สึกว่าใจเราเย็นขึ้นครับ คุณแม่มาก็ปลื้มปิตินะครับ <laughs> ครับ ผมก็ร้องไห้ครับ แอบร้องไห้ ตอนปลงผมครับ นึกถึงสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดกับเขาครับ ครับ มันรู้สึกแบบ มันตื้นตันใจครับ ตอนผมอยู่บ้านก็ติดเพื่อนเกเรอะไรเงี้ยครับ เหมือนเราได้ปลดล็อกออกไปครับ ทั้งๆที่เรามีครอบครัวแล้วแต่ว่าเรายังเป็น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 หัวหน้าที่ยังดีไม่ได้อะไรเงี้ยครับ มันทำให้ผมรู้สึกแบบเอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับสักครั้ง
มันเป็นความปลื้ม แล้วก็ดีใจมากๆที่คนคนหนึ่งเขาได้รักตัวเองแล้วก็เสียสละแม้กระทั่งเส้นผมของตัวเอง นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เขาทำเขาได้อุทิศตน ถวายตัวเองไว้ในบวรพระพุทธศาสนาอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์เพื่อตัวเขาเองและเพื่อพ่อแม่และทุกคนที่ได้มาร่วมงานและที่ได้เห็นในวันนี้ค่ะ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆที่เราได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ร่วมกับพี่น้องทุกๆคนค่ะ ประทับใจมากค่ะ จริงๆอ่ะก็คือศรัทธาในในวิธีการในการบริหารจัดการของวัดพระธรรมกายเนาะคือคือการบริหารจัดการของที่นี่พร้อมกับเจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็จะดูแลญาติโยมดูแลคนที่เข้ามาร่วมบุญน่ะออกมาจากหัวใจของกัลยาณมิตรที่เขาอยากจะแบ่งปันความสุขให้กับทุกๆคนในโลกใบนี้ค่ะ
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวของบุญนิวส์ในทุกช่องทางค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนา ทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญนิวส์ค่ะ